มีร้านหนึ่งฮะซ่อนตัวอยู่แถว บี ที เอส ช่องนนทรีเป็นร้านน่ารัก vibe ดีและมีความวินเทจนิด ๆ เขาเป็นร้านสลัดบาร์ที่มีมากกว่าสลัด เป็นร้าน all day brunch อร่อยตั้งแต่ของกินเล่นยัน main course แถมยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกด้วย เราอยู่ที่ร้าน Salad Smith อ่ามาพอดีเปิดกันด้วยสลัด signature ของเขา Smoky Cobb Salad จานใหญ่เลยนะ กินไปคำแรกรู้เลยโอ้โห วัตถุดิบเขาดีจริงๆ สดกรอบ แล้วก็เพิ่งรู้นะว่าอะโวคาโดโรยเกลือชมพูนิดนึงอะอร่อยมากขนาดปากเลอะยังไม่รู้ตัว นี่แกหัวเราะอร่อยไปป่ะ เออ เรายังสามารถ create เมนูสลัดของเราเองได้ด้วยนะ ต่อกันด้วยอันนี้ pork croquette ส่วนตัวเลยนะ อย่างเนื้อหมูบดสอดไส้ชีส
ชอบ
และคลุกเคล้าแป้งขนมปังทอด โอ้โห มันอร่อยอะชีสยืดยืดๆจิ้มกับซอสของเขา ไม่รู้ซอสเขามีอะไรบ้าง เหมือนจะเป็นไข่มายองเนสมัสตาร์ดไข่รู้บอกที แต่ที่รู้รู้ว่าชอบชอบและอันนี้เมนูจากทวีปแอฟริกาชักชูกะเป็นไข่ลวกในสตูมะเขือเทศ รสชาติจะเปรี้ยวนำแบบอิตาเลียนสไตล์กินกับขนมปังแล้วพอดีเป๊ะในเซ็ตเขาจะมีซุปฟักทองให้ด้วยละมุนละมุนฮะร้านในตู้อบก็คือรูเบนแซนด์วิชย่างสไตล์อเมริกาเหนือ ชิ้นนี้ยังใหญ่เลยนะ ข้างในก็จะมีเนื้อมีข้าวโพดมีชีสสวิสกะหล่ำปลีดองและน้ำสลัดหยอด ketchup ไปสักหน่อยเนี่ยโอ้โห
โคตรฟินเลยฮะ
อย่างที่บอกว่าอร่อยตั้งแต่ของกินเล่นยัน main course อันนี้คือ dry aged wagyu steak และขอบอกว่าน้ำจิ้มแจ่วมะขามของเขาเนี่ยโอ้โหทำอย่างถึงเนื้อนุ่มหอมน้ำจิ้มอย่างแซ่บกินกับ side dish ของเขา sweet potato fry ถ้าไม่มีนี่พี่ขอข้าวเหนียวจริงนะเออถ้ามารถไฟฟ้าลง บี ที เอส ช่องนนทรีทางออกที่สี่เดินอีกไม่กี่นาที แต่ถ้าขับรถมาจอดที่ Trinity Complex ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงปิดสี่ทุ่ม